สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 12 ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่วูฟก็เปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไป 2-1 เกมนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อนจากเบรนแนนจอห์นสันในช่วงต้นเกมฮะก่อนที่เจ้าบ้านครับมาเอาคืนในช่วงทดเจ็บครึ่งหลังจากปาโบซาลาเบียแล้วก็มาริโอเลมิน่า อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไป 3-1 เจ้าบ้านได้ประตูจากเลโดทอสซาวิลเลียมซาลิบา แล้วก็อเล็กซานเดอร์ซินเชนโก ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากจอร์จบราวน์ฮิล คริสตัลพาเลซแพ้ให้กับเอเวอร์ตันไป 2-3 ทีมเยือนได้ประตูจากวิกตอรี่ไมโคเลนโก อับดุลเลเยดูคูเล่ แล้วก็อิดิซากานาเก ส่วนเจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากเอเลเบคีเอเซ่ แล้วก็ออสซอนเอดูอา แมนยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะลูตันทาวน์ไป 1-0 จากวิกตอร์ลินเดเลิฟ บอร์นมัธก็เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 จากโดมินิกโซลันกี้เหมา 2 ไปเลย นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอันดับ 1 และก็ 2 เป็นแมนซิตี้กับอาร์เซนอลมี 27 คะแนนเท่ากัน อันดับ 3 สเปอร์มี 26 อันดับ 4 ลิเวอร์พูล 24 อันดับ 5 แอสตันวิลล่ามี 22 ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ 18 ลูตันมี 6 อันดับ 19 แล้วก็ 20 เป็นเบอร์ลี่กับเชฟยูที่มีทีมละ 4 คะแนน ส่วนดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป 11 ประตู และเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกามีอีก 5 คู่ แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอฟูลแลม ไบรตันพบเชฟยู ลิเวอร์พูลเจอเบรนท์ฟอร์ด เวสต์แฮมพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเชลซีเจอแมนซิตี้